ข่าวแรกของเรามาตามสถานการณ์น้ำท่วมกันก่อนดีกว่านะคะ เพราะว่ามีหนึ่งคนบันเทิงค่ะ ที่ก็เริ่มหวั่นๆแล้วนะคะนั่นคือนุ้ยสุจิรานั่นเอง หลังจากที่น้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยก็เริ่มจะเต็มตลิ่งแล้วนะคะ มีโอกาสทำให้โรงเรียนนานาชาติธุรกิจของครอบครัวเนี่ยอาจจะถูกน้ำท่วมได้ค่ะ โดยทางด้านสามีของนุ้ยสุจิรานะคะก็ได้โพสต์ผ่าน IG ถึงสถานการณ์ในแม่น้ำเจ้าพระยา ริมสะพานปทุมธานี1ค่ะ ที่ตอนนี้น้ำเต็มตลิ่งแล้วนะคะ ซึ่งก็หวั่นว่าโรงเรียนนานาชาติไทยอินเตอร์เนชั่นแนลสคูลเนี่ยจะถูกน้ำท่วมสูงเอาได้ค่ะกอสซิปสตาร์บันเทิงต่อสายตรงวิดีโอคอลกับนุ้ยสุจิรา เพื่ออัปเดตสถานการณ์แล้วก็วิธีรับมือหากเกิดเหตุน้ำท่วมนะคะ เธอก็เผยว่าตอนนี้เตรียมความพร้อมเป็นอย่างดีค่ะ เริ่มมีการขนย้ายข้าวของในโรงเรียนเนี่ยขึ้นที่สูงและถ้าเกิดน้ำท่วมจริงๆ เธอและครอบครัวจะย้ายไปอยู่บ้านที่สาทรค่ะ
ปกติเนี่ยเรามีการเตรียมการตั้งนานแล้วถมที่ให้สูงมีการทำคูลอกคูคลองทางระบายน้ำอะไรเงี้ยเรามีเตรียมทุกอย่างไว้อยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่าถ้าเกิดน้ำมันมามากผิดปกติอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันก็ทำอะไรไม่ได้เนาะนอกจากยอมรับดูกันตลอดอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าคือพอฝนตกทีปอนก็จะขับไปที่โรงเรียนเพื่อไปดูด้วยตัวเองอะไรเงี้ยด้วยความที่เราย้ายมาอยู่ใกล้ๆโรงเรียนด้วยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็จริงๆจะมีเจ้าหน้าที่นะคะคอยแบบว่ามีการประเมินก่อนหน้านี้ก็คือมีการเหมือนกับว่าเราจะมีการเก็บหนังสือเก็บอุปกรณ์เก็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะไว้นะจุดๆหนึ่งซึ่งค่อนข้างใกล้แม่น้ำนะคะเราก็เลยย้ายของต่างๆอะไรเงี้ยค่ะขึ้นที่สูงจริงๆนุ้ยก็มีการจะเตรียมการนะคะอาจจะมีการอพยพย้ายบ้าน เพราะว่า ถ้าตรงนั้นท่วมจริงๆก็อาจจะต้องย้ายไปอยู่อีกที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็กลับมาอยู่บ้านที่เป็นเรือนหอหลังแรกก็คือสาทรค่ะ
ส่วนทางด้านคนบันเทิงอย่างเปิ้ลนาคอนนะคะที่ลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมอย่างต่อเนื่องล่าสุดเจ้าตัวได้เผยภาพสุดประทับใจค่ะหลังได้ช่วยเหลือคุณแม่ท้องแก่ใกล้คลอดนะคะพาขึ้นเจ็ตสกีเพื่อพาออกจากพื้นที่น้ำท่วมหนักในตำบลวังจันทร์จังหวัดลพบุรีนั่นเองค่ะโดยหลังชาวเน็ตได้เห็นคลิปวิดีโอนี้นะคะก็ต่างพากันเข้าไปชื่นชมพร้อมขอบคุณแทนชาวบ้านที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือด้วยนะคะนอกจากนี้ยังมีศิลปินดาราอีกหลายคนเลยนะคะที่ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมไม่ว่าจะเป็นคู่รักคนบันเทิงหมากปริญแล้วก็สาวคิมเบอรี่ค่ะที่แม้ตัวจะไม่ได้ลงพื้นที่แต่ก็ได้มอบถุงปันน้ำใจเป็นของกินแล้วก็ของใช้ที่จำเป็นให้กับเล็กฝันเด่นเพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับผู้ประสบภัยที่จังหวัดสุโขทัยนะคะส่วนด้านนักร้องลูกทุ่งก้องห้วยไร่ก็ขอเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือลงพื้นที่น้ำท่วมในจังหวัดชัยภูมิค่ะโดยได้อพยพชาวบ้านออกจากพื้นที่เพื่อความปลอดภัยซึ่งก็มีแฟนๆเนี่ยเข้าไปชื่นชมกันมากมายเลยทีเดียวค่ะ